สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับข้าวโพดอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการลูกสาวบ้านสมเด็จเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนาะหนูขออนุญาตค่ะ ฝากช่องทางการติดต่อค่ะ เป็นช่องทางเดิมเนาะ ไอ ดี ไลน์ ค่ะข้าวโพดหนึ่งเก้าเก้าสามส่วนเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ แปดค่ะท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามค่ะเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปถัดไปของหนูนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่แล้วค่ะก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจค่ะให้หนูนำสิ่งดีๆมาให้ได้ดูได้ชมได้แบ่งปันกันเรื่อยๆไปนะคะวันนี้มีมาไม่เยอะค่ะ ในถาดมีมายี่สิบห้ารายการแล้วก็มีพิเศษนะคะเนาะงาน ตีคืนค่ะงานตีคืนเนาะปิดเล่นปิดหัวจ้ะ <laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหนูเริ่มรายการแรกค่ะเป็นสมเด็จองค์ใหญ่ลงรักค่ะ นี่แบบนี้ สมเด็จองค์ใหญ่ลงรักแต่วันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะเนาะวันนี้ไม่มีกรอบนะด้านหลังจะเป็นเอ่อ เอ่อเทพเจ้ากวนอูแบบนี้ค่ะลงรักสวยๆนะรายการนี้เป็นเบอร์หนึ่งค่ะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ห้าสิบสี่แล้วเนาะ อี พี ห้าสิบสี่นะคะจะวันนี้เดี๋ยวนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รายการองค์ใหญ่นี่จะได้มาแค่หก หก หกรายการหกเบอร์แค่นั้นเองนะคะเนาะใครปิดก่อนได้ก่อนค่ะเนาะวันนี้ไม่มีกรอบให้ก็ถ้าใครปิดหมดนี้ก็หลังไมค์มาจากพิเศษให้ได้เนาะ <laughs> อ่ะถือว่าทดแทนค่ากรอบแล้วกันนะคะเนาะรายการนี้เบอร์หนึ่งค่ะ อี พี ห้าสิบสี่แล้วเป็นสมเด็จองค์ใหญ่ลงรักค่ะด้านหลังเป็นเทพเจ้ากวนอูลงรักสวยๆเนาะเบอร์หนึ่ง อี พี ห้าสิบสี่ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี มาได้เลยค่ะ แจ้งเบอร์พร้อม อี พี หนูได้เลยนะเบอร์หนึ่ง อี พี ห้าสิบสี่เนาะด้านหน้าเป็นองค์พระสมเด็จลงรักด้านหลังเป็นเทพเจ้ากวนอูนะถัดมาค่ะรายการนี้เบอร์สองค่ะ เบอร์สองค่ะเป็นสมเด็จลงรักนะเนื้อสีขาวสีไข่แบบนี้ด้านหลังค่ะเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเป็นปลาเป็นปลาเป็นปลาตะเพียนทองเป็นตะเพียนเงินแล้วก็เหมือนอ่าดอกบัวค่ะ เนาะ อ่ะเรียกไม่ถูกแต่เป็นเป็นรู้ว่าว่ามันเป็นสิ่งมงคลสำหรับอ่า คนจีนด้วยนะที่ที่เคยเห็นเนาะที่เคยเห็นไปงานเจ้าแล้วเขาจะมีประมูลอะ <laughs> หนูว่ามันแปลกดีหนูก็เลยหยิบมาเนาะนี่ สวยๆเลยนะลงรักนะอ้าวกับหัวซะงั้นนี่จะผิด <laughs> อ่ะรายการนี้เบอร์สอง อี พี ห้าสิบสี่ค่ะด้านหน้าเป็นสมเด็จลงรักสวยๆด้านหลังเป็นปลาตะเพียนเงินตะเพียนทองคู่แบบนี้นะคะเนาะรายการนี้เบอร์สอง อี พี ห้าสิบสี่ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะ แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยค่ะขอรูปเพิ่มเติมแจ้งมาได้เลยเนาะถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์สามค่ะสมเด็จลงรักองค์ใหญ่แบบนี้นะ เบอร์สาม EP ห้าสิบสี่ค่ะ ด้านหลังเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะ เป็นปางยืนบนก้อนเมฆสีทองแบบนี้ค่ะ สวยๆเลยนะลงรักสวยๆแบบนี้เนาะ เบอร์สาม EP ห้าสิบสี่ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ค่ะ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะ วันนี้มีน้อยแต่มีนะเช่นเดิมนะ ชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากันเนาะ ถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยค่ะ ถ้าชอบก็สอบถามกันเข้ามานะ เบอร์สาม EP ห้าสิบสี่ ผ่านเลยเนาะ ห้าร้อยส่งฟรีค่ะ ถัดมารายการนี้เป็นสมเด็จโตนั่งพานค่ะ ด้านบนเป็นครุฑค่ะ ข้างๆจะเป็นฉัตรคู่แบบนี้ เป็นองค์สมเด็จโตนั่งพานลงรักนะ นี่ด้านหลังเป็นเจ้าแม่กวนอิมปางยืนบนก้อนเมฆสีทองแบบนี้ค่ะ ลงรักสวยๆ รายการนี้เป็นเบอร์สี่ค่ะ เป็นสมเด็จโตนั่งพานลงรักแบบนี้อ่ะรักต้องรอลิงนะ แต่เราก็ติดรอเรืออยู่เรื่อยเลยเนาะ เบอร์สี่ค่ะ EP ห้าสิบสี่นะ สมเด็จโตนั่งพานลงรักค่ะ ด้านบนเป็นครุฑแบบนี้ ด้านหลังเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะ ผ่านเลยนะ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยค่ะ ถัดมารายการนี้เป็นเบอร์ห้าค่ะ สมเด็จองค์ใหญ่ลงรักสวยๆนะ เบอร์ห้า EP ห้าสิบสี่ ด้านหลังค่ะ เป็นท้าวเวสเนาะ เป็นท้าวเวสฐานครุฑแบบนี้ค่ะ เป็นท้าวเวสสุวรรณฐานครุฑลงรักสวยๆนะคะ รายการนี้เนาะเบอร์ห้าค่ะ EP ห้าสิบสี่ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้ แจ้งเบอร์พร้อม EP หนูได้เลยค่ะ ดูรายการไหนแจ้งหนูมาเนาะ ถัดมาค่ะ รายการนี้ค่ะ เบอร์หกค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์หกค่ะ องค์ใหญ่รายการสุดท้ายของวันนี้นะ ไม่ใช่รายการสุดท้ายของวันนี้ต้องเป็นโอ้รายการใหญ่สุดท้าย <laughs> อ่ะพูดไปพูดมาก็งงเองเนาะ รายการนี้เบอร์หกค่ะ สมเด็จองค์ใหญ่ลงรักค่ะนะ ด้านหลังเป็นพญามังกรจ้ะ ด้านหลังเป็นองค์พญามังกรค่ะ ลงรักนะ สวยๆนะ รายการนี้เป็นเบอร์ที่หกนะคะ สวยๆเลยหลังพญามังกรองค์ใหญ่แบบนี้ค่ะ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยค่ะ เบอร์หก EP ห้าสิบสี่นะ ถัดมาค่ะ รายการนี้เป็นพิมพ์ไกเซอร์เนื้อแก้วจ้ะ เป็นไกเซอร์เนื้อแก้วนะ เดี๋ยวจะส่องให้ดู แบบนี้ค่ะ สีน้ำเงินเนาะ อ่ะ แบบนี้ค่ะ เป็นไกเซอร์เนื้อแก้วจ้ะ เห็นไหมลงรักนะ เป็นไกเซอร์เนื้อแก้วลงรักค่ะ ด้านหลังเป็นสัญลักษณ์รอสี่หรือสัญลักษณ์ชฎาแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อแก้วนะ เบอร์เจ็ดค่ะ EP ห้าสิบสี่นะ เบอร์เจ็ดเป็นเนื้อแก้วสีน้ำเงินแบบนี้นะอ่ะสองผิด นี่จ้ะ เป็นเนื้อแก้วสีน้ำเงินค่ะ เบอร์เจ็ด EP ห้าสิบสี่ ด้านหลังตาชฎาหรือสัญลักษณ์รอสี่เนาะ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้ ด้านหน้าเป็นพิมพ์ไกเซอร์แบบนี้ค่ะ สวยๆเนาะ อ่ะ ใครชอบก็แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยค่ะ เบอร์เจ็ด EP ห้าสิบสี่ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้ อ่ะ ไฟฉายจะพังนะ นี่ อ่ะ ผ่านเนาะ เดี๋ยวปิดไฟฉายกัน อ่ะ เบอร์เจ็ดหนูผ่านนะ ถัดมาค่ะ รายการนี้เป็นเนื้อสีฟ้าจ้ะ เนื้อสีฟ้าเกล็ดทะลุซุ้มนะ รายการนี้เป็นเบอร์แปดค่ะ เนื้อแบบนี้ค่ะทุกคน เนี่ย รายการนี้เป็นเบอร์แปดค่ะเกตทะลุซุ้มนะด้านหลังเป็นเจ้าแม่กวนอิมนั่งบัวค่ะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนั่งบัวแบบนี้ค่ะแล้วก็มีด้านหลังจะเป็นพื้นภาษาจีนแบบนี้เนาะรายการนี้เป็นเบอร์ที่แปดค่ะเป็นเนื้อสีฟ้าด้านหลังเจ้าแม่กวนอิมด้านหน้าเป็นองค์พระสมเด็จเกตทะลุซุ้มค่ะห้าร้อยส่งฟรีแล้วเก็บไปทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะคะดูรายการไหนแจ้งหนูมาเนาะเบอร์แปด อี พี ห้าสิบสี่นะถัดมาค่ะรายการนี้ค่ะเป็นสมเด็จเนื้อหอมค่ะเป็นองค์พระสมเอ่อสมสมเด็จพุทธจารย์โตเนาะนั่งบนนาคราชค่ะแล้วก็เป็นทรงกลมค่ะเป็นกลีบบัวแบบนี้มีเม็ดเอ่อเขาเรียกอะไรเม็ดพระธาตุเนาะเม็ดแรกค่ะเนื้อหาสีสีดำๆแดงๆแบบนี้ค่ะเขียวๆเนาะฟ้าๆอ่ะ แตกต่างกันไปนะด้านหลังจะเป็นหนุมานค่ะ เป็นหนุมานค่ะแล้วก็มีเม็ดแร่เม็ดพระธาตุแบบนี้ค่ะรายการนี้เป็นเบอร์ที่เก้านะ อี พี ที่ห้าสิบสี่จ้ะห้าร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้ค่ะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยจากเบอร์เก้า อี พี ห้าสิบสี่นะ ถัดมาค่ะรายการนี้เนาะรายการนี้เป็นเบอร์ที่สิบจ้ะรายการนี้เบอร์สิบค่ะเป็นพิมพ์ไกเซอร์ค่ะเนื้อสีฟ้าเนาะเดี๋ยวดูก่อนอ่ะเนื้อสีฟ้าจ้ะ เป็นเนื้อสีฟ้าแบบนี้เนาะเนี่ยอ่ะลงรักค่ะสวยๆนะรายการนี้เบอร์สิบเลยเป็นเบอร์สิบนะคะ เบอร์สิบ อี พี ห้าสิบสี่เนื้อแบบนี้จ้ะทุกคนนี่ นะเนื้อแบบนี้ค่ะเบอร์สิบเป็นพิมพ์ไกเซอร์นะด้านหลังเป็นหลังประดับค่ะเป็นพิมพ์คะแนนเนาะแล้วก็ประดับหินสีค่ะ แบบนี้จ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์สิบค่ะ อี พี ห้าสิบสี่ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยค่ะดูรูปเนาะขอขอรูปก็แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยจ้ะแจ้งปิดก็แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยเช่นกันเนาะผ่านนะคะเบอร์สิบเนาะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์สิบเอ็ดค่ะเป็นพิมพ์นี้จ้ะ เป็นพิมพ์นี้จ้ะอ่ะแบบนี้จ้ะ เนื้อนะนี่จ้ะลงรักสวยๆแบบนี้เนาะ รายการนี้ค่ะ เบอร์สิบเอ็ดนะนี่ เบอร์สิบเอ็ด อี พี ห้าสิบสี่จ้ะด้านหลังค่ะเป็นพิมพ์คะแนนเนาะเป็นพิมพ์คะแนนค่ะประดับหินสีอัญมณีค่ะแบบนี้จ้ะ นี่รายการนี้เป็นเบอร์สิบเอ็ดจ้ะ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้จ้ะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี หนูได้เลยนะคะอยากดูรายการไหนแจ้งหนูมาค่ะมีบริการเก็บปลายทางให้ทุกรายการเลยนะนี่ผ่านเนาะเบอร์สิบเอ็ดนะถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์ที่สิบสองเบอร์สิบสองเป็นพิมพ์นี้จ้ะเนื้อแบบนี้อ่ะนี่ พิมพ์นี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้อ่ะ รายการนี้เบอร์สิบสองนะคะ ด้านหลังเป็นหลังประดับค่ะ เป็นองค์พิมพ์คะแนนเนาะ เป็นพิมพ์คะแนนเนื้อสีฟ้าค่ะ แล้วก็ประดับหินสีนะคะ และประดับอัญมณีแบบนี้จ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์ที่สิบสองค่ะ ด้านหลังเป็นพิมพ์คะแนนเนื้อสีฟ้าประดับหินสีอัญมณีนะคะ เบอร์สิบสอง EP ห้าสิบสี่จ้ะ ห้าร้อยส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางค่ะ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลย อ่ะ ผ่านเนาะ ผ่านเนาะเบอร์สิบสองเนาะ ถัดมาค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์ที่สิบสามจ้ะ นี่เนื้อสีนี้ค่ะ เนื้อแบบนี้ค่ะ รายการนี้เบอร์สิบสามค่ะ EP ห้าสิบสี่ เนื้อแบบนี้จ้ะทุกคน นี่ นะ เบอร์สิบสาม EP ห้าสิบสี่ ด้านหลังค่ะ เป็นประดับค่ะ เป็นพระรอดเนาะ เป็นพระรอดค่ะ ลงรักเนาะ สวยๆค่ะ ประดับอัญมณีหินสีแบบนี้สวยๆจ้ะ เนี่ย เนาะ รายการนี้เป็นเบอร์สิบสามค่ะ EP ห้าสิบสี่ นะ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยค่ะ ดูรายการไหนแจ้งหนูมาเนาะ ดูรายการไหนแจ้งหนูมาค่ะ ห้าร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางจ้ะ ถัดมารายการนี้เป็นเบอร์สิบสี่ เป็นเนื้อสีขาวค่ะ ลงรักเนาะ โอ้ไม่ใช่ลงรัก เขาเรียกบุทองเนาะ หรือว่าประดับค่ะแบบนี้จ้ะ มีอัญมณีมงคลค่ะ นี่เก้าเม็ดแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่ รายการนี้เป็นเบอร์สิบสี่นะ EP ห้าสิบสี่ ค่ะ นี่ประดับอัญมณีมงคลแล้วก็บุทองแบบนี้ค่ะ สวยๆนะ ด้านหลังค่ะ เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอะแปดทิศ แปดทิศหยินหยางนะคะ มังหงร่อนมังกรรำแบบนี้ค่ะ นี่ รายการนี้ค่ะเบอร์สิบสี่นะ แปดทิศเนาะ หยินหยางหงร่อนมังกรลำเบอร์สิบสี่ EP ห้าสิบสี่ ค่ะ ห้าร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยค่ะ ดูรายการไหนแจ้งหนูมาเนาะ ถัดมารายการนี้เป็นเบอร์สิบห้าค่ะ นี่เนื้อสีขาวค่ะ แล้วก็ประดับอัญมณีมงคลเก้าเม็ดแบบนี้นะ แล้วก็บุทองเนาะ นี่จ้ะ เนื้อสีขาวแบบนี้นะ รายการนี้เป็นเบอร์สิบห้าค่ะ ด้านหลังเป็นองค์พญามังกรจ้ะ ด้านหลังเป็นพญามังกรจะเนื้อสีขาวสีไข่แบบนี้เลยนะ รายการนี้เบอร์สิบห้าค่ะ EP ห้าสิบสี่ ห้าร้อยส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางค่ะ นี่สวยๆเนาะ ผ่านนะ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ แจ้งเบอร์มาเลยค่ะ ถัดมาจ้ะ รายการนี้ เบอร์สิบหก นี่ เนื้อสีขาวสีไข่ประดับอัญมณีมงคลเก้าเม็ดจ้ะ แล้วก็บุทองแบบนี้เนาะ แล้วก็นี่จ้ะสวยๆนะ รายการนี้เป็นเบอร์สิบหกค่ะอุ้ยด้านหลังเป็นแปดทิศหยินหยางเนาะวงร่อนมังกรรำจะเห็นไหม สวยๆนะคะนี่ รายการนี้เป็นเบอร์สิบหก อี พี ห้าสิบสี่ ห้าร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางเช่นกันจ้ะ แจ้งเบอร์พร้อม อี พี หนูได้เลยนะ <laughs> แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยเนาะแจ้งมาได้เลยนะคะเบอร์สิบหก อี พี ห้าสิบสี่ถัดมาจากรายการนี้เนื้อสีขาวรายการสุดท้ายเป็น นี่ ประดับอัญมณีมงคลนะสีเขียว สีฟ้านี่นี่เหมาะสำหรับ วันพุธนะ อ่ะ นี่ สวยๆแบบนี้เนาะ รายการนี้เป็นเบอร์สิบเจ็ดค่ะ อี พี ห้าสิบสี่นะเป็นเนื้อสีขาวลงเอ่อเขาไม่ให้เรียกลง บุทองเนาะแล้วก็ประดับอัญมณีมงคลด้านหลังค่ะเป็นองค์พญามังกรจ้ะ นี่เนื้อสีขาวแบบนี้เป็นองค์พญามังกรนะคะรายการนี้เป็นเบอร์สิบเจ็ดค่ะ อี พี ห้าสิบสี่เนาะห้าร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะคะดูรายการไหนแจ้งหนูมาได้เลยจ้าถัดมารายการนี้เป็นเบอร์สิบแปด สิบแปดเนื้อทองทิพย์ค่ะเป็นพิมพ์แบบนี้จ้ะอ่ะเหมือนเหมือนอ่า เขาเรียกอะไร เกล็ดบัวตูมมะ <laughs> ใช่ไหมถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะนี่จ้ะเป็นพิมพ์ฐานใหญ่ๆแบบนี้อ่ะเนี่ย รายการนี้เนื้อทองทิพย์เบอร์สิบแปดค่ะเบอร์สิบแปดนะโอ้ด้านหลังเป็นชุดเบญจค่ะฝังหมุดนะสองสี่ศูนย์แปดค่ะวจเนาะรายการนี้ค่ะเบอร์สิบแปดนะหลังเป็นชุดเบญจแบบนี้ปีสองสี่ศูนย์แปดแล้วก็ฝังหมุดค่ะสวยๆเบอร์สิบแปดเนื้อทองทิพย์ อี พี ห้าสิบสี่ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้างเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยค่ะผ่านนะอ่ะ ไปเร็วไปช้าไม่เท่ากัน <laughs> ขออภัยด้วยนะคะเนาะ <coughs> รายการนี้เบอร์สิบเก้าจ้ะ ชุดสร้อยนะ เบอร์สิบเก้าจ้ะชุดสร้อยค่ะ ชุดสร้อยสีดำ นี่นะ ชุดสร้อยสีดำค่ะ เป็นเบอร์สิบเก้าจ้ะเป็นชุดสร้อยสีดำสี่ชิ้นแบบนี้ นะ ด้านหลังเป็นองค์สมเด็จโตแล้วก็ประดับนะคะรายการนี้เบอร์สิบเก้าจ้ะราคาเดิมเลย หนึ่งพันสองร้อย หนูจะส่งให้พี่ให้ฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะคะ หนึ่งพันสองร้อย จะส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยจ้ะเบอร์สิบเก้า อี พี ห้าสิบสี่นะ เบอร์สิบเก้า อี พี ห้าสิบสี่นะคะผ่านเนาะอ่ะเดี๋ยววางก่อนแป๊บหนึ่ง ถัดมารายการนี้เบอร์ยี่สิบค่ะเนื้อเบญจรงค์เกตทะลุซุ้มจ้ะ เป็นเนื้อเบญจรงค์เกตทะลุซุ้มค่ะ สีก็ตามชอบนะใครชอบสีไหนก็จัดสีนั้นนะคะนี่ รายการนี้เป็นเบอร์ที่ยี่สิบจ้ะเนื้อเบญจรงค์เกตทะลุซุ้มค่ะด้านหลังเป็นองค์พญามังกรจ้ะเห็นไหมเนี่ย รายการนี้เบอร์ยี่สิบ อี พี ห้าสิบสี่ค่ะเนื้อเบญจรงค์นะหลังเป็นมังกรจ้ะหรือที่เขาเรียกกันสมเด็จสองแผ่นดินเนาะห้าร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้เบอร์ยี่สิบ อี พี ห้าสิบสี่ผ่านเลยนะนี่มาเร็วไปเร็วเค็มเร็วเนาะ <laughs> ถัดมาจ้ะเนื้อเบญจรงค์ค่ะนี่สีแตกต่างกันไปนะใครชอบสีไหนจัดสีนั้นนะคะเนาะเป็นเกศทะลุซุ้มจ้ะเนื้อนี่สีนี้จ้ะค่อนข้างครบนะ แดงเนาะขาวเหลืองนะเขียวฟ้าอ่ะครบเลยด้านหลังค่ะรายการนี้เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตเจริญกรรมฐานเนาะแบบนี้จ้ะ นี่ เนื้อแบบนี้จ้ะ รายการนี้เบอร์ยี่สิบเอ็ดจ้ะ อี พี ห้าสิบสี่นะห้าร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยค่ะผ่านนะเบอร์ยี่สิบเอ็ดมาถึงเนื้อเบญจรงค์รายการสุดท้ายค่ะเบญจรงค์รายการสุดท้ายอันนี้เด่นสีแดงกับเหลืองนะเด่นสีแดงกับเหลืองนะนี่ เกตทะลุซุ้มค่ะเด่นแดงเด่นเหลืองนะสวยๆค่ะเบอร์ยี่สิบสองเนาะเบอร์ยี่สิบสอง อี พี ห้าสิบสี่ค่ะด้านหลังเป็นพระปิดตาค่ะด้านหลังเป็นพระปิดตาแบบนี้จ้ะ เนี่ยอ่ะเหมือนปิดตาพังพระกรเนี่ยแบบนี้ค่ะ นี่เป็นพระปิดตาแบบนี้เลยรายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบสองค่ะ อี พี ห้าสิบสี่เนาะด้านหน้าเป็นองค์พระสมเด็จเนื้อเบญจรงค์เกตทะลุซุ้มด้านหลังค่ะเป็นพระปิดตาแบบนี้ค่ะห้าร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางเบอร์ยี่สิบสอง อี พี ห้าสิบสี่จ้างเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะคะเนาะผ่านเลยนะถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์ที่ยี่สิบสามจ้ะ เนื้อออกอมน้ำตาลอะเนื้อออกน้ำตาลแล้วกันขอเรียกน้ำตาลเนาะเกศทะลุซุ้มค่ะแล้วก็เนื้อหาตามนี้จ้ะ เป็นน้ำตาลเงาๆแบบนี้ค่ะ เนี่ย รายการนี้เป็นเบอร์ที่ยี่สิบสามจ้ะ เบอร์ยี่สิบสามนะเนื้อออกสีน้ำตาลแดงเนาะสีน้ำตาลแล้วกัน ด้านหลังเป็นเทพเจ้ากวนอูค่ะเนื้อเนาะเนี่ยสีน้ำตาลค่ะเลื่อมๆแบบนี้ เนี่ยแบบนี้ค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบสามนะเป็นเนื้อสีน้ำตาลนะคะด้านหลังเป็นเทพเจ้ากวนอูค่ะห้าร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะคะเบอร์ยี่สิบสาม อี พี ห้าสิบสี่นะเป็นสมเด็จนะหลังกวนอูค่ะเบอร์ยี่สิบสามผ่านนะ ห้าร้อยส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางให้ด้วยเนาะถัดมารายการนี้เป็นเนื้อสีแดงจ้ะ เนื้อสีแดงค่ะเกศทะลุซุ้มเนาะเนื้อแดงๆแบบนี้จ้ะ เนี่ยเนื้อแดงๆแบบนี้ค่ะ เนาะรายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบสี่จ้ะเนื้อสีแดงค่ะเป็นองค์พระสมเด็จเกศทะลุซุ้มด้านหลังเป็นเทพเจ้าไฉสิงเอียจ้ะหรือเทพเจ้าแห่งแห่งความสำเร็จเทพเจ้าแห่งโชคลาภเนาะรายการนี้ค่ะเบอร์ที่ยี่สิบสี่ อี พี ที่ห้าสิบสี่นะห้าร้อยส่งฟรีและเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี หนูมาได้เลยค่ะ แจ้งเบอร์พร้อม อี พี หนูมาได้เลยนะ เบอร์ยี่สิบสี่ อี พี ห้าสิบสี่ ห้าร้อยส่งฟรีค่ะถัดมารายการนี้ค่ะเป็นกิ่งค่ะเหมือนเนื้อทองเหลืองค่ะกิ่งด้านในดังนะคะ ดังทั้งสององค์นะใต้ฐานค่ะ ลงรักค่ะอันนี้มีตอกนะอันนี้มีตอกและกิ่งดังเหมือนกันนะคะแต่อันตอกจะดังค่อยกว่านิดนึงนะ นี่แล้วก็เป็นประดับค่ะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อทองเหลืองแบบนี้เลยประดับค่ะสวยๆรายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบห้าค่ะ เอาไปคู่แบบนี้ค่ะเป็นปางอุ้มบาทแล้วก็เป็นปางนี้เลยเนาะเป็นพระกิ่งจ้ะเนื้อทองเหลืองแล้วกันเนาะเนี่ยเห็นไหมใช่แหละเนาะ อ่ะเบอร์ยี่สิบห้าค่ะ หนูขอหกร้อยค่ะเอาไปทั้งคู่เนาะเอาไปคู่จ้ะ เบอร์ยี่สิบห้าค่ะหนูขอหกร้อยส่งฟรีและมีบริการเก็บปลายทางค่ะเบอร์ยี่สิบห้าเป็นพระกิ่งคู่แบบนี้หกร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะเบอร์ยี่สิบห้า อี พี ห้าสิบสี่มาค่ะรายการพิเศษวันนี้นะ เป็นตีกลับจ้ะ ปิดเล่นปิดหัว เดี๋ยวหาที่แกะก่อน ปิดเล่นปิดหัวนะคะ จะบอกว่าค่าส่งมันแพงมากเลยนะคะ <laughs> น่าน้อยใจอย่างยิ่ง อ่า ตีกลับมาจาก ยานนาวา โอ้ยเดี๋ยวปิดชื่อก่อนเดี๋ยวเขาจะด่าหัวหนู เดี๋ยว นี่ ยานนาวานะ เนาะ เดี๋ยวแกะ แกะกัน แกะกันแล้วกันเนาะ แกะกัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพระบูชา ไม่เข้าใจว่า ไม่รับแล้ว ปิดไปทำไม อืม โอ้ยมีสองชิ้นนะคะ นี่หนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งชิ้น ขอเปิดที่ องค์ใหญ่ก่อนเลย ปิดไปนะคะ จัดส่งให้เนาะวันเดียวถึงค่ะ แต่ปฏิเสธการรับ โหดร้ายกับหนูมากเลยจริงๆไหม อย่างเป็นพระบูชานี้หนูต้องต้องเสียค่าแพ็คให้เขานะคะ เพื่อที่จะให้เขาเคลมนะคะ ถ้าเกิดปัญหาเนาะ แล้วก็ เล่นไม่รับของ ปฏิเสธ กลับมา แล้วคือแบบ ห่อแบบอลังมาก อย่าเพิ่งนะให้หนู ให้หนูตัดก่อน นี่เป็นพระบูชาจริงๆด้วย นี่ เห็นไหมคะทุกคน เห็นเนาะ เดี๋ยวหนูแกะอันนี้ก่อน มาลุ้นกัน แขะจนเหนื่อย มาจ้ะ รายการนี้เนาะ เปิดเป็นรายการที่ยี่สิบหกแล้วกันนี่โอ้ยนี่ไง มีคนถามหาอยู่นะวันนี้ นี่จ้ะ รายการนี้เนาะ เป็นแหวนหยกค่ะ แหวนหยกนะ ประดับนะ เป็นแหวนหยกประดับจ้ะ เห็นไหม เห็นเนาะ เนี่ย แหวนหยกประดับค่ะ เป็นไซส์นิ้วผู้ชายนะคะ ไซส์นิ้วผู้ชายเนาะ แต่ท่านใดที่แบบว่านิ้วใหญ่หน่อยก็ใส่ได้นะคะ รายการนี้หนูเปิดเป็นเบอร์ยี่สิบหกเลยแล้วกันเนาะ แหวนหยกประดับค่ะ เป็นเพชรสีฟ้าเนาะ นี่ด้านหน้าเป็นพิมพ์คะแนนแบบนี้จ้ะ เบอร์ยี่สิบหก EP ห้าสิบสี่ วันนี้ไปเลยแล้วกันเนาะ ห้าร้อยส่งฟรีและมีบริการเก็บปลายทางจ้ะ มีบริการเก็บปลายทางให้เลยเนาะ สะดวกแบบไหนก็แจ้งได้เลยค่ะ จะโอนหรือปลายทางมีให้ทั้งสองแบบ เบอร์ยี่สิบหก EP ห้าสิบสี่ นะ วันนี้มีคนมาถามหาอยู่นะ <laughs> หนูไม่รู้นะนี่ อ่ะ ผ่านนะ เบอร์ยี่สิบหกนะ เป็นแหวนหยกประดับนะคะ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะ และนี่หนูขอจบเป็นรายการสุดท้ายวันนี้อะ เป็นพระบูชาค่ะ หน้าตักห้านิ้ว หน้าตักห้านิ้วค่ะ เป็นองค์พระสังกัจจายค่ะ ประดับอัญมณีเนาะ เป็นฐานมังกรคู่คาบแก้วจ้ะ ได้ใต้ฐานเนาะ มีองค์พระสมเด็จค่ะ แล้วก็มีหินสีเนาะ แล้วก็มีขวดพระธาตุแบบนี้จ้ะ ด้านหน้านี่ค่ะ เป็นฐานมังกรคู่คาบแก้วแบบนี้ แล้วก็เป็นเป็นฐานบัวนะ นี่ แบบนี้จ้ะ เป็นองค์พระสังกัจจายเนาะ ประดับอัญมณีจ้ะ นี่ด้านหลัง โหดร้ายเนาะ ปิดไปค่าส่งแพงมากเลยนะ พระบูชา เพราะว่าหนูต้องไปให้เขาแพ็คเนาะ ให้เขาแพ็คให้ แล้วก็เสียค่ากล่องให้เขา แล้วก็ยังปล่อยตีกลับมาอีกบอกว่าปฏิเสธการรับ โหดร้ายกับหนูจริงๆ อ่ะ เบอร์ยี่สิบเจ็ดวันนี้เนาะ เบอร์ยี่สิบเจ็ดวันนี้ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยหนูจะส่งให้ฟรีและมีบริการเก็บปลายทางค่ะ นะ เป็นองค์พระบูชา เป็นองค์พระสังฆจายค่ะ เนาะ ขอคนแค่ไม่ผิดไม่ว่าเนาะ ผ่านได้แต่อย่าปิดเล่นเนาะ สงสารหนูเถอะ เบอร์ยี่สิบเจ็ด EP ห้าสิบสี่ ค่ะ เป็นพระบูชาองค์พระสังฆจายหน้าตักห้านิ้วฐานมังกรคู่นะคะ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อยหนูส่งฟรีเนาะ พันห้าร้อยหนูจะส่งให้ฟรีและมีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยจ้ะ อ่ะ จบรายการสุดท้ายของวันนี้เลย นี่ <laughs> เฮ้ย เนี่ย อ่ะ ขยับกล้อง <laughs> วันนี้เนาะ ฝาก ฝากติดตามนะคะเนาะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ วันนี้ก็จบรายการสุดท้ายแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเนาะที่แวะเข้ามาดูมาชมค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ